มีนไม่ไปฉี่ก่อนเหรอลูก
ยังไม่ฉี่ ไม่ใช่ ก็ฉี่ ก็จะไปฉี่เนี่ยก็แม่ทำไมก็ทำไมแม่มาไหน
กี้ไปเล่นน้ำที่ไหนคะ
หนูฉี่ในที่นู่นแล้วกัน
เล่นที่ไหนล่ะคะ
แม่หนูฉี่ที่เดิน
เล่นตรงที่น้ำเหรอ เล่นที่ไหนอะคะ
เล่นตรงที่น้ำเดินฉี่
ไม่รู้เรื่องเลยตรงที่น้ำ ไม่พ่อไม่ได้ถ่ายรูปพ่อถ่ายวิดีโอ พี่มินไปแล้วนั่นน่ะ
ก็ใครเนี่ยพ่อปิดลีโอแล้ว
พ่อปิดลีโอแล้วอะ
พ่อไม่ปิดลีโอหรอกลีโอกินอร่อย
ไป
ตกบันได
ใส่ชุดมาแล้วอ่ะ โอ้โห ไปไหน สวยจะไม่เนี่ย มิกกี้แล้วประกอบอ่ะประกอบไม่ได้เอาชุดมาไง ใช้สมอง ใช้สมอง